เอ๋ มิราชนะคดีแบบสวยเลิศเชิดโสดแถมยังฟาดกลับครูไพบูลย์ทำทรงรวยแต่ไม่จ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรค่ะ เรียกว่าเป็นเรื่องราวขึ้นโรงขึ้นศาลให้ต่อสู้ตาต่อตาฟันต่อฟันมาอย่างยาวนานค่ะสำหรับเอ๋ มิรากับอดีตสามีครูไพบูลย์และก่อนหน้านี้นะคะเอ๋ มิราก็เพิ่งจะฟ้องชนะคดีพรากผู้เยาว์ซึ่งศาลตัดสินอดีตสามีจำคุก 8 ปี ชดใช้ค่าเสียหาย 350,000 บาท ไม่รอลงอาญาค่ะ ซึ่งด้านเอ๋ มิรานะคะ เคยบอกเอาไว้ว่าตอนแรกไม่คิดจะฟ้องเลย ก็คิดว่าเขาคือพ่อของลูกไม่อยากมีเรื่อง แต่พอเขากลับมาฟ้องตนเองก่อน ถ้าตนเองยอมตอบไปก็เหมือนตนเองยอมแพ้ ในเมื่อตัวเองเนี่ยพูดความจริง ตนก็เชื่อว่าความจริงเนี่ยจะชนะทุกอย่างนั่นเองค่ะ และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเอ๋ มิราค่ะ ก็ชนะคดีแบบสวยเลิศเชิดโสดอีกแล้วค่ะ เมื่อศาลนะคะมีคำสั่งให้ครูไพบูลย์จ่ายค่าเลี้ยงดูลูกย้อนหลัง 9 เดือน รวม 90,000 บาทค่ะ โดยเอ๋ มิรานะคะได้โพสต์ว่า ขอบคุณทนายเก่งผู้เขียนคำคัดค้าน และทนายน้องผู้ตื่นเช้าพาน้องมาศาลสายแนนง่วงแค่ไหนก็ต้องมา ฉันผู้ขับรถไม่ได้พักตั้งแต่เมื่อวานเมื่อยเดเขาอยากปกครองมีสิทธิ์ในตัวลูกคนเดียวฟ้องรอบ 3 แค่เงินส่งเสียลูกก็ยังไม่จ่ายเลย งงเด้8 เดือนแล้วเด้พร้อมกับซัดหน้าครูไพบูลย์อดีตสามีอีกว่า ผมไม่เอาลูกไม่เอาใคร ไม่เอาอะไรก็ได้ ขอแค่ผมไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรเดือนละหมื่นโอ้อีหยังกินความคิดมึงนอพูดต่อหน้าลูกแบบนี้ในศาลแล้วลูกจะรู้สึกยังไง ไม่อยากได้ลูกแล้วฟ้องเพื่อ แค่ไม่อยากจ่ายเนี่ยนะ สุดท้ายศาลให้จ่ายบอมีเงินจ่ายป่านนั้นอวดรวยคักเข้าใจคำว่าชิหายยังศาลให้จ่ายย้อนหลัง 9 เดือนรวม 90,000 บาทบอมีเงินจ่ายแทนที่จะพูดกับเราดีๆด่าเราต่อหน้าลูกอีกจะให้เห็นใจอยู่บล็อกคนแบบนี้อย่าหวังว่าจะได้มาใกล้ลูกฉันอีกพอที่แปลว่าพ้องตาย ซึ่งทางด้านฝั่งของครูไพบูลย์แสงเดือนค่ะได้โพสต์รูปตัวเองด้วยใบหน้าสดใสนะคะ พร้อมกับแคปชั่นว่าโสดในวัย 34 มีลูกติดอีก 2 คนแฮชแท็กเธอจะรับได้ไหมถ้าได้ก็ทักมา และล่าสุดค่ะครูไพบูลย์ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่า ตนเองกับอดีตภรรยาตกลงกันแล้วเรื่องค่าเลี้ยงดูบุตร ผมยินยอมจ่ายให้ลูกเดือนละ 10,000 บาท โดยการฝากเข้าบัญชีลูกทุกเดือนจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะ 20 ปีครบบริบูรณ์ โดยให้บุตรมีอำนาจถอนเงินในบัญชีเพียงผู้เดียว หลังจากตกลงกันเรียบร้อยแล้วศาลมีคำสั่งให้ไปเปิดบัญชี ตัวผมก็พร้อมที่จะเปิดและโอนฝากให้ลูกในวันนั้นเลย แต่ผู้หญิงคนนั้นบอกว่ายังไม่พร้อม และขอเลื่อนเป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์นี้ แล้วเขาก็โพสต์ว่าผมไม่ยอมจ่าย ให้คนมาด่าผมแบบที่ทุกคนเห็น ซึ่งด้านครูไพบูลย์ค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าเขาได้ตกลงกับทางเอ๋ มิราแล้ว ว่าจะเปิดบัญชีแล้วก็โอนเงิน 1 บาทให้ลูกทุกเดือนค่ะ แต่กลับกลายเป็นว่าทางด้านเอ๋เนี่ยไม่พร้อมซะเองค่ะ